ตั้งจิตให้มั่นคง เพื่อที่ให้บุญที่เราได้ทำในวันนี้ จงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ขออนุญาตกล่าวนำนะคะ กราบ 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 ตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมกันค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปนี้ทุกคนกล่าวตามนะคะ อิมังพันเต
อิมังพันเต
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจิวระทุสัง
กฐินะจิวระทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารเหล่านี้แด่พระสงฆ์
กับทั้งบริวารเหล่านี้แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินกับบริวารเหล่านี้
ผ้ากฐินกับบริวารเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้
จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ